สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุสราสามะ สาขาการจัดการทั่วไป วิชาภาษาไทยเพื่อพัฒนาปัญญา จากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจนะคะ คือที่นี่ไชน่าทาวน์ค่ะ
ไชน่าทาวน์ปัตตานี หรือชื่ออีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกอดาจีนอ เกอดาจีนอ เป็นภาษามาลายู ซึ่งคำว่าเกอดาแปลว่าตลาด ส่วนคำว่าจีนอ แปลว่าจีน เกอดาจีนอ ประกอบไปด้วยถนนปัตตานีภิรมย์ ซึ่งวิ่งขนานกับแม่น้ำปัตตานี ไปบรรจบกันที่ถนนอาเนาะรู ซึ่งมีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวตั้งอยู่ที่นั่น เกอดาจีนอ เป็นย่านเมืองเก่าที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าในอดีต แถมปัจจุบันยังคงเหลือสถาปัตยกรรมผสมผสานแบบไทยและจีนหลงเหลืออยู่ให้เห็นอีกหลายหลัง แถมยังคงเป็นเอกลักษณ์ของผู้คนในชุมชนให้ทุกคนได้เห็นและสัมผัสกันอีกด้วย ต่อไปเราไปชมตัวอย่างความน่าสนใจของกือดาจีนอกันค่ะ บ้านหลังแรกที่สะดุดตาคือ บ้านกงสี เป็นบ้านเดิมของหลวงสำเร็จกิจกรจางวางหรือปุ๋ยแซ่ตัน บ้านหลังที่สองคือ บ้านธรรมศาลา บ้านธรรมศาลาเป็นบ้านบุตรสาวหลวงสำเร็จกิจกรจางวาง ซึ่งภายหลังได้ปรับปรับปรุงบ้านหลังนี้เป็นโรงธรรมสำหรับใช้บรรจุกระดูกและแท่นบูชา บ้านหลังที่สามคือ บ้านเลขเลขที่หนึ่ง เดิมเป็นบ้านบุตรสาวคนโตของหลวงสำเร็จกิจกรจางวาง โดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกที่ได้รับการออกบ้านเลขที่ โดยเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะ ต่อไปคือ บ้านรังนก บ้านรังนกถือเป็นบ้านหลังแรกในเมืองปัตตานี ที่มีนกนางแอ่นเข้ามาอาศัยทำรัง สำหรับที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะคือ เรือนรับรองบ้านหลวงสุนทรสิทธิโลหะ บ้านหลังนี้ใช้เป็นเรือนรับรองสำหรับผู้มาเยี่ยมหลวงสุนทรสิทธิโลหะ ปัจจุบันได้ถูกเปลี่ยนเป็นร้านอาหารโรงเตี๊ยมอาเนาะรูค่ะ นอกจากนี้แล้วกือดาจีนอในในอดีตเป็นย่านธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง มีทั้งโรงเตี๊ยม โรงหนัง โรงโบว์ลิ่ง ร้านค้า และร้านอาหาร แต่ปัจจุบันยังคงเหลือแค่เพียงแค่อาหาร แต่ก็ยังมีการมีบางกิจกรรมที่ยังคงสืบสานมาจากอดีตถึงปัจจุบัน เช่น การเทศกาลแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวชมแหล่งเรียนรู้ที่แหล่งเรียนรู้กือดาจีนอกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ